สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตัวละครสไนสาย เอ ดี แอล ของผมกันนะครับ งบประมาณในการอัปเดตก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่า M นะ อย่างแรกที่เราจะมาอัปเดตเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนประดับนะครับ ผมก็จะเอาประดับแดงออกนะ แล้วก็จะใส่เป็น New Wallet แทนนะครับ ส่วนเสื้อก็จะเอาออกเหมือนกันนะครับ ก็จะใส่เป็น Sniping Suit นั่นเอง แล้วก็ในส่วนแฟชั่นนะครับ ผมก็จะเอาในส่วนใบหน้าออกนะ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นใบหน้าของ Angel นะ แล้วก็ในส่วนหลังนะครับ ผมก็จะเอาออกเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะใส่เป็นในส่วนปีกแดงนั่นเองนะครับ งบประมาณก็มีอยู่แค่ ห้าสิบ เอ็ม เท่านั้นนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วยนะครับ จะพอไม่พอยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลย มาเดี๋ยวเรามาทดลอง damage ในปัจจุบันของผมกันก่อนนะครับ อันนี้ขอทดลองกับหุ่นฟางเอานะ ผมยังไม่มีระบบบาร์นะครับ ขอทดลองเป็นโจมตีธรรมดาดีกว่านะ จะได้เห็น damage ชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็หลังอัปเดตตัวละครเสร็จนะครับ โจมตีธรรมดาของผมอยู่ที่เท่าไหร่ก็มาเปรียบเทียบกันท้ายคลิปแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาทดลอง damage กันดีกว่านะครับ ขอกด auto เหมือนเดิมเลยนะกับหุ่นฟางนะครับ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็บางทีก็ขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังการอัปเดตตัวละครของเรา damage เพิ่มขึ้นหรือว่ายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตตัวละครกันดีกว่านะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซื้อประดับแล้วก็เสื้อกันก่อนเลยนะครับ ก็จัดใน Exchange เลยแล้วกัน ก็กดมาที่อุปกรณ์นะครับ อย่างแรกที่เราจะซื้อเลยก็เสื้อเกราะก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็น Sniping Suit ตัวนี้นะครับ ขอซื้อแบบไม่ตีบวกดีกว่านะ ราคาก็อยู่ที่หกล้านแปดแสนกว่าๆเลยนะครับ กดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างถัดมาก็จะเป็นในส่วนประดับนั่นเองนะ ก็จะเป็นประดับของ New Bullet นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะ ก็จะเป็นประดับตัวนี้นะครับ ขอซื้อแบบไม่ตีบวกแล้วกันนะ มันจะได้ไม่ติดเวลาด้วยนะครับ มีขายหรือเปล่านะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่สี่ล้านสี่แสนกว่าเลยนะ แค่นี้ก็หมดเป็น สิบ เอ็ม แล้วนะครับเพื่อนๆ กดไป ขอซื้อแบบไม่ตีบวกอีกแล้วนะครับ เราไปตีบวกเองก็ได้นะ มาอย่างแรกเราก็มาตีบวกกันก่อนเลยนะครับ ขอแค่บวกสี่ก็พอแล้วนะ กด refine ไปนะครับเพื่อนๆ กดไป มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะอันนี้ เดี๋ยวในอนาคตเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะสำหรับการตีบวกนะครับเพื่อนๆมาตอนนี้ก็ตีบวกสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนแฟชั่นกันต่อดีกว่านะครับ ก็จะเป็นหน้ากากของ Angel แล้วก็ปีกแดงนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนหน้ากากกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากของ Angel นะ เดี๋ยวผมหาแปลนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากของตัวนี้นะ ต้องใช้โทปาสยี่สิบ อันเลยนะครับขาดวัตถุดิบอีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมขอไปแลกแป๊บหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ผมขาดโทปาสอยู่ที่ สิบสี่ อันก็กดแลกไปแล้วกันนะครับ มันจะได้ประหยัดงบเราด้วยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมแลกโทปาสมาครบแล้วนะ ก็กดผลิตเลยแล้วกัน กดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ หน้ากากของเราก็กดสวมใส่ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตีบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาตีบวกกันอีกทีนึงนะมาเดี๋ยวเรามาทำในส่วนปีกแดงกันต่อนะ ตอนนี้ผมซื้อแป้นมาแล้วนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าซื้อแป้นจากไหนนะครับ ก็ไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้เลยนะ ผมทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ ก็มาเริ่มผลิตกันเลยดีกว่า วัตถุดิบก็ขาดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ขาดหินอันนี้อีกห้าก้อนนะครับ ก็กดซื้อเลยแล้วกัน ราคาก็แพงอยู่นะครับ สามล้านกว่าบาทเลยนะ กดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็ครบแล้วนะ กดผลิตไปเลย ผมก็จะเอาในส่วนแฟชั่นอันนี้ออกนะครับเขาก็จะเพิ่ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่รู้ว่า damage เราลดหรือเปล่าด้วยนะมาเดี๋ยวเราลองกดสวมใส่กันก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็สวมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตีบวกแฟชั่นกันบ้างนะครับในส่วนหลังนะถ้าใครตีบวกไม่ได้นะครับแนะนำให้ทำตามผมได้เลยนะไม่รู้ว่าเกมมัน bug หรือว่าอะไรนะครับแต่มันสามารถตีบวกได้นั่นแหละท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก็กดไปที่แฟชั่นของเราได้เลยนะแล้วก็กดไปที่ตีบวกนะครับก็กดไปที่ refine นะครับกดที่ค้อนตีบวกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแค่นี้เราก็สามารถตีบวกหลังได้แล้วนะครับก็กดไปปีกแดงนะครับก็ใช้อยู่สี่ก้อนนะก็เป็นบวกสี่นั่นแหละท่านผู้ชมมาผมจะตีเป็นสองชิ้นแล้วกันนะครับก็จะใช้อยู่แปดก้อนนะเดี๋ยวขอซื้อเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับก็ขาดอีกแค่สี่ก้อนเท่านั้นเองนะขอไปที่ enchant แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับขาดอีกแค่สี่ก้อนเท่านั้นไงเดี๋ยวขอซื้อหินแป๊บหนึ่งแล้วกันก้อนละ สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับสี่ก้อนก็เป็นแสนแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาตีบวกกันต่อ เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นบวกสี่หมดแล้วนะครับแค่นี้เราก็ได้บวกสี่แล้วนะในส่วนแฟชั่นนะครับท่านผู้ชมมาก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับเดี๋ยวขอ enchant แป๊บนึงแล้วกันตอนนี้มันเป็นแค่เลเวลหกสิบกว่าๆอยู่เลยนะแต่เลเวลตัวละครของผมมันไปที่แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับก็ขอ enchant แป๊บนึงแล้วกันก็ enchant ตัน max ไปเลยแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น เลยนะสำหรับธนูปูของเรานะครับกดไป สำหรับการ enchant ผมก็จะ enchant ทั้งตัวเลยนะครับก็กดไป เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเลเวลแปดสิบเจ็ดหมดแล้วนะครับทั้งตัวเลยนะตอนนี้งบประมาณของเราเหลือแค่ สิบเก้า เอ็ม เท่านั้นนะครับหมดไปโคตรไวสำหรับ ห้าสิบ เอ็ม นะครับท่านผู้ชมแล้วก็หาโคตรนานเลยนะครับมาเดี๋ยวขอตีบวกอีกสักหน่อยดีกว่านะครับในส่วนผ้าคลุมเนาะ กดไปบวกสิบครับอันนี้ขอตีบวกอย่างปลอดภัยแล้วกันนะท่านผู้ชมมาแล้วก็มาบวกสิบในส่วนรองเท้ากันต่อดีกว่านะครับ ไปครับตอนนี้ก็เป็นบวกสิบหมดแล้วนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเจาะรูในส่วนผ้าคลุมแล้วก็รองเท้ากันดีกว่านะครับผมมีวัตถุดิบในการเจาะรูอยู่แล้วนะอันนี้ก็กดไปที่กาได้เลยนะครับแล้วกดไปที่เจาะรูรอบหนึ่งรูใช้อยู่ที่ห้าอันนะครับผมก็กดเจาะได้เลยนะผมมีหกสิบเอ็ดอันนะครับกดไป เรียบร้อยครับตอนนี้ก็มีรูแล้วนะแล้วก็ในส่วนรองเท้านะครับก็เหมือนกันเลยนะใช้ห้าอันนะครับกดไป เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็มีรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการ์ดผมมีการ์ดอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าการ์ดในส่วนผ้าคลุมก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนรองเท้าก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับขอไม่ซื้อนะนี้งบไม่มีนะครับก็เสียบไปก่อนแล้วก็การ์ดในส่วนอาวุธนะครับตอนนี้ผมใส่ได้ใบหนึ่งนะเดี๋ยวขอซื้อแป๊บหนึ่งแล้วกันก็จะเป็นการ์ดในส่วนอาวุธนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะก็จะเป็นการ์ดคีใบนี้นะครับราคาอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนกว่านะก็กดไปหนึ่งใบนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราเจาะรูที่สองได้หรือเปล่านะครับแต่ขอยังไม่เจาะแล้วกันนะเก็บงบประมาณไว้ทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับก็กดเสียบไปที่ธนูปูของเราเลยนะ ตอนนี้เราก็ใส่การ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัพขั้นในส่วนประดับกันต่อดีกว่านะครับตอนนี้ผมอัพขั้นไปหนึ่งขั้นแล้วนะไม่รู้ว่าขั้นที่สองใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างนะครับก็กดอัพเลเวลไปเลย อยู่ที่ แปดแสนนะครับขั้นที่สองกดซื้อไปเลยละกัน ไหนๆงบมันก็เหลือแล้วนะ ขั้นที่สามใช้ เจ็ดแสนนะครับถูกกว่าด้วยนะกดซื้อไปเลย ส่วนขั้นที่สี่ใช้ แปดแสนเก้า นะครับก็กดซื้อไป ส่วนขั้นที่ห้าวัตถุดิบมันต้องรอเวลานะนี่ผมขอยังไม่อัพแล้วกันนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาอัพในส่วนเสื้อกันดีกว่านะครับก็จะเป็นเสื้อของ Sniping Suit นะครับท่านผู้ชมก็กดซื้อวัตถุดิบไปเลยแล้วกัน เก้าแสน กว่าบาทนะครับกดไป ตอนนี้ก็เป็นขั้นหนึ่งแล้วนะขั้นสองล้านห้ากดไป ส่วนขั้นสามก็ล้านห้าเหมือนกันนะครับ ส่วนขั้นสี่ สองล้านท่านผู้ชมแต่วัตถุดิบมันไม่ต้องรอเวลาไงกดไปเลยแล้วกันไหนๆเราก็ทำของแล้วนะครับก็ไปให้สุดนะครับท่านผู้ชม นี้ราคาอยู่ที่ห้าล้านกว่าเลยนะนี่ขอยังไม่อัพแล้วกันนะครับสำหรับ Sniping Suit ของเราก็เป็นขั้น ไอ วี แล้วนะก็จะได้ cri dam อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อ refine บวกห้าจะได้ cri dam สามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ผมยังไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่างบประมาณน่าจะยังไม่ค่อยพอด้วยนะส่วนประดับก็จะได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นขั้น ไอ วี เหมือนกันนะก็จะได้ในส่วน เอ ที เค เพิ่มขึ้นนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะป่ะเดี๋ยวเราไปทดลอง damage กันดีกว่านะครับงบประมาณที่เราเหลือก็อยู่ที่หกล้านสองแสนกว่านะก็เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับจะได้เอาไปทำ อี พี หน้าด้วยนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปทดลอง damage กันดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเรามาทดลอง damage หลังอัปเดตตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับว่า damage การโจมตีธรรมดาของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดโจมตีกับหุ่นฟางเหมือนเดิมเลยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับก็ขึ้นมาอีกประมาณเกือบพันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกด skill นี้ดูนะครับ Heavy Arrow นะว่า damage ของเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแหละกดไป เพิ่มขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะก็ damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณพันกว่าๆนะครับแล้วก็ อี พี ถัดไปนะครับเราจะมาอัปเดตตัวละครอะไรเพิ่มเติมก็กดติดตามกันไว้ด้วยละกันใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายครับผม